ฮะ เก่งเอ้ย เก่งเหม็นปากนะเก่ง
มองกล้องมองกล้อง
เก่งเก่ง เหม็นปากไหมเหม็นปากไหมไม่ต้องเดี๋ยวมันหันมาเอง
มองกล้อง
เหม็นปากไหม เหม็นปากไหม หมาอะไรวะหอม หอมเก่งจัง ฮะ ฮะ ดูหอมเหม็นปากไหม มันชอบเหรอ มันรักเจ้านายเหรอ
รักกัน
รักเหรอ
แม่ลูกกันเนาะเราเป็นแม่เป็นลูกกันเนาะ
ไม่ให้รักไม่ให้รักไม่รัก
ไม่ให้รักไม่ได้
รักไม่รักได้ไหม
ไม่ให้รักไม่ได้
ไม่รักไม่ได้เหรอ อืมอืม อืมอืม ไอ้เก่งมันไอ้รักเหรอมันเก่งมันรักอ่ะ มันกัดหูมึงนะเว้ยกัดหูเปล่าวะกัดหูไอ้เอ็นเหรอ หันมาดูอือหือ อือหือ แล้วมีตับมาฝากมันไว้เนี่ย
อืม
หืม หืม มันน่ารักนี้ต้องเอามีตับมาฝากไว้เนี่ย
อืม
หืม โอ้โห มันรักเจ้านายมันเนี่ย ไหนหันดูได้หอมจริงเปล่าวะหันข้างๆได้จอมจริงเปล่าวะ หันด้านข้างเดี๋ยวหอมจริงเหรอ อ้าวไอ้นุ่น
เมาเก็บไว้
โอ้ยรูปหล่อขนาดนี้เลยเนี่ย มันหอมจริงเหรอเนี่ยมันหอมจริงเหรอเนี่ย แหมดาราหน้ากล้อง ดาราหน้ากล้องหอม อือหือ ดาราหน้ากล้องหอมรู้จักหอมเนี่ยเป็นพระเอกหนังเหรอ ฮะ
ครับ
อ่าเก่งเก่ง
หอมอีกหอมอีกหอม
เก่ง เก่งเป็นพระเอกหนังเหรอเก่ง เหม็นไหมเก่งเหม็นไหมเหม็นไหมเหม็นไหม เหม็นหรือหอม
หอม
กระดิกหางโอ้โห ไหนหอมป๊าป๊าดิหอมป๊าป๊าดิ หอมป๊าป๊าดิหอมมือดิหอมมือดิ โอ้โหหอมได้ด้วย น่ารักน่ารักหอมมือดิหอมมือดิหอมมือดิ หอมมือดิน่ารักน่ารัก น่ารัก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  น่ารักน่าเลี้ยงหมาอย่างนี้น่าเลี้ยงนะนะ เอาอาหารเม็ดให้มันด้วยนะ โอ้โห ห้ามห้ามฮือฮือนะห้ามฮือนะ